ขอเสียงปรบมือให้กับซานิเอล
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นคนซับซ้อน หญิงคนอื่นคนไหนจิตใจของฉันทำด้วยอะไรทำไมไม่มีแน่ ว่าฉันนี่มันเข้มแข็ง ผู้หญิงคนธรรมดาแต่ตัวของฉันไม่เคยคิดว่าเป็นอย่างนั้น จริงๆแล้วคงต้องไปลงพักให้ยอมที่ซึ้งใจบางครั้งทำฉันอ่อนไหวจนต้องร้องไห้ แต่เมื่อเธอทิ้งกันเลิกกับฉันยอมรับว่าใจหาย ไม่ไกลแค่นั้นเองไม่ได้จะเป็นจะตายจะผิดมากไหมเธอ ขอบคุณค่ะจะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้รักไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็นเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละที่ไร้ค่า ขอบคุณด้านนู้นที่ร้องได้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วฉันไม่ได้ซับซ้อน และตัวของฉันไม่ได้เข้มแข็งกว่าคุณผู้หญิงคนอื่นรู้ไหมแต่ที่ตัวฉันไม่เป็นอะไรเป็นเพราะเธอมากกว่าเวลาจะเงียบเหงาเพลงเศร้าเหงาเวลาไม่มีใครตอนนั้นฉันก็หวั่นไหวจนต้องร้องไห้ แต่เมื่อเธอทิ้งกันเลิกกันฉันยอมรับว่าใจหายก็ไม่ไกลแค่นั้นเองยังมีชีวิตสบายเธอผิดมากไหมดังๆนะ ขอบคุณค่ะทุกคนนะจะผิดมากไหมที่ เยี่ยมมาก ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็นเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละที่ไร้ค่า วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเพลงยังไม่จบนะคะแต่ว่าอยากจะพูดนะคะขอบคุณที่ตบมือระหว่างเพลงนะคะขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเลยที่มาช่วยทำบุญในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลย ช่วยกันดังๆรอบสุดท้ายใครร้องได้ส่งเสียงออกมาเฮ้เจ็บผิดมากไหมเธอ จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็น เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละที่ไร้ค่า จ้าจ้าจ้าเฮ้ เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมซานินะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดมากๆได้ได้ไปดูคอนเสิร์ตมาก เหรอคะ อ่าซานิห้อยโหนโอ้โหสุดยอดมากๆจริง
ใช่
ค่ะเป็นญาติกับพี่กะปิด้วย
อ่ะแป๊บหนึ่ง
เมื่อกี้ทักทายกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่นี่ก็
สักครู่
อ่าระวัง
บีบีกับซานิอย่ายืนใกล้กันครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวน้องเขาหมอง
โอ้
สำหรับเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนชกชพสำเภาห้าสี่สามสองโตโยต้ากระบะสีดำนะครับ
ค่ะ
รบกวนเลื่อนรถด้วยนะครับ
ค่ะ
ท่านกีดขวางการจราจรถ้ากลัวว่าลุกขึ้นไปแล้วคนข้างๆจะคอรหาบอกว่าไปเข้าห้องน้ำนะครับรบกวนเลื่อนรถให้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวเชิญทั้งสองคนนัดต้นขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ค่ะ ที่จริงแต่จะบอกว่าถ้าไม่ลุกไปเนี่ยรถรถคุณพังเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้